คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้จักวงดนตรีพูดอีสานที่ชื่อว่าเพชรพิณทองไหมครับ ผมว่าครึ่งต่อครึ่งอาจจะคุ้นหูนะฮะแล้วก็อาจจะรู้จักแต่ว่าถ้าท่านเป็นคนในภูมิภาคอีสานเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินฮะว่าน่าจะรู้จักและก็เคยดูอย่างแน่นอน อธิบายสั้นๆคร่าวๆสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักวงเพชรพิณทอง เพชรพิณทองคือวงดนตรีพูดอีสานวงแรกและวงเดียวของประเทศไทยครับย้ำว่าเป็นวงดนตรีนะฮะแต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นวงดนตรีที่มีลูกผสมของหมอลำอยู่ครับก่อตั้งโดยลุงหนวดนพดลดวงพร เพชรพิณทองก็เหมือนกับวงดนตรีอื่นๆแหละฮะที่ภายในวงเนี่ยก็จะมีบรรดานักร้องนะครับหลากหลายท่าน การแสดงหลักก็คือการแสดงสดรันสคริปต์เพลงลูกทุ่งอีสานนี่แหละฮะแต่ว่าจุดเด่นจุดหนึ่งของเพชรพิณทองนะครับที่ดึงดูดผู้ชมเป็นจำนวนอย่างมหาศาลคือการแสดงที่คั่นด้วยตลกครับแทนที่จะมีรายการร้องเพลงอย่างเดียวเพชรพิณทองดึงเอาการแสดงตลกมาเป็นจุดขายของวงครับโดยวิธีการเล่นที่เป็นแนวยืนพูดครับยืนเล่าเรื่องเป็นภาษาอีสานซึ่งมันทำให้ถูกใจคนภายในภูมิภาคมากๆครับมุกตลกแบบพูดเล่าเรื่องในวิถีชีวิตจริงๆของคนอีสานครับที่มันคลิกกับผู้ชมได้ง่ายมุกแบบสุภาพสุภาพไม่หยาบคายเกินไปแล้วก็ในวงเนี่ยเต็มไปด้วยสมาชิกตลกภายในทีมนะครับอาทิเช่นหนิงหน่องลุงแนบใหญ่ หน้ายานแท็กซี่จอยจุกจิกที่เสมือนเป็นทีมเวิร์กแข็งปึกนะครับที่ทำให้เพชรพิณทองเนี่ยเป็นวงดนตรีอีกวงที่นอกจากคนดูจะได้ฟังรายการเพลงจากนักร้องแล้วนะฮะคนดูยังได้หัวเราะจากทีมตลกนี้อีกด้วยเช่นกันจนทำให้เพชรพิณทองเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งทีมงานที่คลาสสิกอยู่ทุกวันนี้ในใจของชาวอีสานครับ ในฐานะที่ตัวผมเนี่ยก็เสพงานแสดงสดหน้าเวทีทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะดูมาหมดตั้งแต่ตลกคาเฟ่หมอลำวงดนตรีลูกทุ่งผมว่าเพชรพิณทองเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งทีมตลกทางฟากภาคอีสานที่ทุกคนให้การยอมรับเลยก็ว่าได้ฮะเป็นรุ่นรุ่นใหญ่แหละครับรุ่นบรมครูเลยก็ว่าได้เป็นต้นแบบหลายๆอย่างครับใส่สูทพูดอีสานคือเฟี้ยวสุดในรุ่นแล้วฮะนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนจริงๆนะครับในตอนนั้น ที่มาเล่าอธิบายให้ฟังในวันนี้ไม่ใช่อะไรมากนะครับแค่อยากจะลองกล่าวถึงวงเพชรพิณทองก็เท่านั้นเองนะครับว่าเป็นวงดนตรีที่มีทีมงานตลกที่คลาสสิกรุ่นใหญ่ของทางภาคอีสานนะครับ และถามว่าหม่ำไปเกี่ยวอะไรด้วยกับวงเพชรพิณทอง ต้องย้อนไปประมาณปี 2539 ฮะหม่ำตอนนั้นก็ทำทีมตลกอยู่ครับสังกัดอยู่ Workpoint ด้วยถ้าพูดถึงลีลาตลกของเขาแล้วนะฮะคนดูร้อยทั้งร้อยรู้อยู่แล้วฮะว่าเขามีเลือดอีสานที่รุนแรงอยู่มากครับผ่านมุกตลกต่างๆการแสดงลีลาท่าทางแก๊กอะไรต่างๆเนี่ยมันชัดเจนมากครับแล้วก็ถือว่าเขาเป็นตลกที่แบบออกแนวทะลึ่งทะเลนด้วยนะ ตลกอีสานจาก2รุ่นครับรุ่นลายคามปะทะกับรุ่นใหม่ในตอนนั้นได้มาเจอกันครับ
จำลูกจำหลานมาได้ด้วยเนี่ยโอ้ฮ้อนไม่อยากกินบักพร้าวเว้ยพาบักพร้าวกินจังหน่อยได้ไหมอย่างนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เทปการแสดงสดชุดนี้บันทึกในปี 2539 ครับใช้ชื่อชุดว่าบักหม่ำยามเพชรพิณทองหรือแปลเป็นไทยแปลง่ายๆครับว่าหม่ำมาเยี่ยมเพชรพิณทองนั่นเองครับตอนที่ผมนั่งดูวิดีโอเทปชุดนี้ก็กำลังสงสัยนะครับว่าตลกทางหม่ำเนี่ยมาเจอกับตลกทางเพชรพิณทองมันจะเป็นยังไงเพราะว่าแนวทางตลกของหม่ำในยุคนั้นมันก็เน้นการด้นสดนะฮะอำแซวทุกสิ่งอย่างจะไม่ค่อยมีมุกล็อกเดาทางได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีลีลากวนๆที่มันแบบทะลึ่งตึงตังคำพูดแบบมีสองแง่สองง่ามอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะขัดกับทางเพชรพิณทองที่เขาจะเป็นตลกแนวคำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายมากเกินไป
ปีนั้นไปจีบเอื้อยข่อยมาเลย ปีนขึ้นไปพ่อเขาเตะปากเอาตอนนั้นเขาจำได้
ลูกไม่ใช่ร้อยหลานไม่ใช่ต่อยเลยนะ
อ่ะเนี่ยเมื่อกี้เขาบอก
อันบักเท้าเป็นยังไง
ไม่ใช่อำด้วยนะ
เขาอีสีนั่นเฮ็ดหน้าดีบ่ปีนี้
เมื่อกี้เขาบอกไม่ใช่อำ
ไปกันคนละทางเลยผู้หนึ่งลงทงผู้หนึ่งเขาป่าพุ่นบัด
เฮ็ดได้เฮ็ดให้
ผมไม่รู้นะฮะว่าหลังเวทีเขานัดแนะมุกแนวทางเรื่องมากแค่ไหนแต่ว่าแน่นอนครับว่าผลที่ออกมาก็คือหม่ำปะทะวงเพชรพิณทองเนี่ยคือมุกสดด้นทางไปเรื่อยๆจากหม่ำนี้เยอะมากๆเลยฮะใครทันก็ทันนะใครไม่ทันก็เล่นๆแล้วก็ทิ้งไปครับทูๆไถๆกันไปครับลีลาทะลึ่งทะเล้นแบบเขาก็ยังฮาอยู่ได้นะการได้มาเห็นตลกรุ่นใหญ่แบบนี้ร่วมแสดงด้วยก็สนุกไปอีกแบบนะฮะ
เนียงระอเบียนโปรโดตระเฮบระตนินตริปไปแต่งงานประติดประสวมแหวนปริบปริบ
เนี่ยล่ะ
สวมแหวน สวมแหวนแต่งงาน สวมแหวนแต่งงาน
สวมแหวนนะคือมึงเฮ็ดจังซี่วะ
อ้าว
แม่ยังไม่ใช่เดี๋ยวสิ
เมียนโปร
คือจะว่าเมียนทั้งหมดตัว
เมียนโปรตระเฮนี่ประนิ่งนองประแท็กซี่ประตนินบักพาวออนเถิกประ ประตหัวงอกประกระดงนี่ เบียนประถึกใจผู้ใด โอ้ นกกระซุ่มเผือก ห่อนไว้บักเผาบักเผาจังเงินบักเผามา อันนี้บักเผาอ่อน พวกดนตรีลูกทุ่งเนี่ยเวลามันเหม็นเหี่ยวพออย่างพอจังซี่ล่ะเวลาไปเล่นตามมันไม่มีห้องน้ำมันมาล่ะ
โอ้ โอ้เอาเห็นแล้ว อ๋อเอาเห็นแล้ว
สงสัยบางทีเคยอยู่วงดนตรี
เขาจะท้ายที่กัน
โอ้มันฝ่าวันเถอะอ๋อ
มันฟงถึกสินมันก็เหม็นตลอดเนี่ย
บางคนอาจจะมองว่าตลกทางหม่ำยังไงก็สู้ทางสุภาพพูดเล่าเรื่องแบบเพชรพิณทองไม่ได้นะครับหรือมันอาจจะไม่ค่อยเข้าขากันนั่นเองบางทีแบบความทะลึ่งตึงตังหยาบโลนนิดๆหน่อยๆจากหม่ำเนี่ยมันอาจจะ ดูไม่เหมาะสมกับเพชรพิณทองนะครับยังไงซะมันก็เป็นสีสันอีกแบบครับเรียกว่าเป็นการมาดูซูเปอร์สตาร์จากตลกภาคอีสานนะครับมาปะทะกันก็ถือว่าน่าดูแล้วล่ะฮะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากรู้ว่าหม่ำเล่นตลกแบบที่พูดภาษาอีสานทั้งรายการตลอด1ชั่วโมงเป็นยังไงลองไปหาดูได้ครับในชื่อชุดว่าบักหม่ำยามเพชรพิณทองครับ ก็ฮาไปอีกแบบครับขำไปอีกแบบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจในภาษาอีสานนำละเด้อว่าสั่นต่อไป
พี่กุลควันเมืองเบรมโตเบรตกูจะเหลือกับเมียกูให้ได้จะมาเอากับมึง อันนี้พระเอกบอก
พระเอกเลยดิ
มันหนาแล้วคือพวกขาง่วขาข้อยต่ำลงขาสัตว์เนาะ
มัน
คืออีหลี
มันบ่เกี่ยวกับหนาเลยครับการล่ำครับ
บริจารมันแต่งตัวเขามาได้เขียนคิ้วดัดแปลงหน่อยนึงโอ้ย
คักบ่
โอ้ยว่ามันถาดงวยวะ
ครับ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับถือว่ามาเว้าสู่ให้ฟังนะครับอุ้ยเว้าสู่ให้ฟังพะนะก็นั่นแหละฮะถือว่าเป็นเทปพิเศษแล้วก็เทปประวัติศาสตร์แล้วกันนะครับการมาเจอกันระหว่างหม่ำ จ๊กมกและวงเพชรพิณทองนะครับถ้าใครที่อินกับการดูเพชรพิณทองมาแต่เด็กอาจจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อนะฮะและก็ต้องขอบอกว่าวงดนตรีอีสานเพชรพิณทองเนี่ยสุดยอดต้นแบบทางด้านตลกแล้วกันนะครับที่ยังคงคลาสสิกอยู่ต่อไปภาษาวัฒนธรรมท้องถิ่นคือสิ่งที่วงนี้พยายามจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับให้รุ่นลูกรุ่นหลานเอาไว้ได้ดูผลงานทุกสิ่งอย่างการแสดงของวงเพชรพิณทองผมเชื่อเหลือเกินนะว่ามันจะยังคงคลาสสิกและเป็นต้นแบบนี้อยู่ต่อไป
หน้าชมใหม่อีกคน วันนี้นางเอกผมมาบ่ได้ ต้องขออภัยนะพี่น้องทุกคน นางเอกหลูลูกพักฟื้นอยู่บ้านนพดลผมเลยหาคน